สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับขอต้อนรับนักเรียนนะครับเข้าสู่ห้องเรียนวิชานะครับเสริมทักษะคณิตศาสตร์ 5 กันครับสำหรับครั้งที่แล้วนะครับนักเรียนได้เรียนในเรื่องของลำดับเลขคณิตไปนะครับมาในวันนี้นะครับนักเรียนก็จะมาฝึกนะครับทำโจทย์ปัญหานะครับเกี่ยวกับลำดับเลขคณิตนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปสู่ในกระบวนการการแก้ปัญหานะครับที่เป็นโจทย์ปัญหาลำดับเลขคณิตนะครับเรามาเริ่มนะครับต้นด้วยการทบทวนความรู้จากครั้งที่แล้วกันนะครับนักเรียนมาช่วยครูพิจารณานะครับว่าลำดับ
ก่อนอื่นก่อนนะครับ
1 8 15 22 29 นี้นะครับเป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่นะครับลองคิดกันก่อนนะครับให้เวลา2วินาทีนะครับในการคิดนะครับ หมดเวลาครับไม่ยากหรอกนะครับนักเรียนช่วยกันคิดนะครับแล้วนักเรียนก็จะรู้ว่าลำดับที่ให้มานะครับ1 8 15 22 29 นี้เป็นลำดับเลขคณิตนั่นเองครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิตนะครับนักเรียนก็หาผลต่างนะครับดูว่าผลต่างนั้นมีค่าคงที่ไหมนะครับถ้าผลต่างมีค่าคงที่เราจะเรียกผลต่างนั้นว่าเป็นผลต่างร่วมใช่ไหมนะครับดังนั้นก็คือหาผลต่างก่อนนะครับก็คือจับพจน์ที่2นะครับลบด้วยพจน์ที่1นะครับพจน์ที่3ลบด้วยพจน์ที่2ครับพจน์ที่4นะครับลบด้วยพจน์ที่3และก็พจน์ที่5ลบด้วยพจน์ที่4นั่นเองครับนักเรียนก็เห็นว่าผลต่างนะครับต่างก็มีค่าเท่ากับ7นั่นเองนะครับดังนั้นผลต่างนะครับของพจน์หลังนะครับลบด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกันนะครับตามที่เราเรียนไปนะครับหรือพูดง่ายคือ a n บวก1ลบด้วย a n นะครับมีค่าคงที่นะครับและมีค่าเท่ากับ7ดังนั้นนะครับลำดับนี้นะครับจึงเป็นลำดับเลขคณิตครับและก็มีผลต่างร่วมเท่ากับ7นั่นเองครับ อย่างที่ครูได้เกริ่นไปนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะมาแก้โจทย์ปัญหานะครับลำดับเลขคณิตกันนะครับดังนั้นขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะครับเราจะต้องมีสเต็ปของเรานั่นเองนะครับเรามาดูขั้นตอนกันนะครับขั้นตอนที่1นะครับในการแก้ปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาโจทย์ปัญหาอื่นๆนะครับนักเรียนก็ต้องทำความเข้าใจนะครับต้องคิดวิเคราะห์นะครับว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เรานะครับโจทย์ต้องการถามหาอะไรนะครับหรือต้องการให้หาอะไรนะครับอันนี้เป็นลำดับแรกเลยนะครับในการวิเคราะห์โจทย์นั่นเองครับขั้นตอนที่2ครับก็ต้องวางแผนในการแก้ปัญหานะครับโดยอาศัยหลักการนะครับกฎหรือสูตรนะครับแต่ในเรื่องนี้เราเรียนเรื่องลำดับเลขคณิตก็ต้องอาศัยหลักการกฎหรือสูตรนะครับที่เกี่ยวกับลำดับเลขคณิตนะครับมาช่วยในการแก้ปัญหานั่นเองครับและขั้นตอนที่3นะครับก็คือการแก้ปัญหา นะครับตามที่เราวางแผนเอาไว้นั่นเองครับและสุดท้ายนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้มันมีการผิดพลาดนะครับนักเรียนจะต้องมีการตรวจสอบนะครับผลหรือตรวจสอบคำตอบนั่นเองนะครับว่ามีความสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับบางครั้งนะครับนักเรียนอาจจะเกิดจากขั้นตอนกระบวนการที่หาผิดพลาดมาแล้วนะครับแล้วเรามั่นใจในตัวเองสูงนะครับเราก็คิดว่าคำตอบนั้นมันจะถูกต้องนะครับแต่สุดท้ายนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตรวจสอบคำตอบนั่นเองนะครับว่าสมเหตุกับสมผลกับสิ่งที่เรามีนั่นก็คือโจทย์นะครับหรือเงื่อนไขหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราไปลองฝึกกันเลยดีกว่านะครับ เรามาเริ่มดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับถ้าพจน์3พจน์เรียงกันของลำดับเลขคณิตคูณกันได้120แต่ถ้าบวกกันจะได้18จงหาลำดับเลขคณิตนี้ครับสำหรับในโจทย์ข้อนี้นะครับอย่างที่ครูบอกไปนะครับขั้นแรกเนี่ยนักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ก่อนนะครับว่าโจทย์ถามหาอะไรนะครับแล้วก็กำหนดอะไรมาให้เราบ้างนั่นเองครับสำหรับในโจทย์ข้อนี้นะครับก็คือ กำหนดนะครับพจน์3พจน์นี้เรียงกันนะครับเห็นไหมครับพจน์3พจน์เรียงกันนะครับส่วนที่2ก็คือ คูณกันได้นะครับ120นะครับแต่ถ้าบวกกันนะครับจะได้18มีอยู่3เงื่อนไขนะครับอันแรกคือ3พจน์นี้ต้องเรียงกันครับอันที่2คือเรียงกันไม่พอครับคูณกันได้120ครับและอย่างสุดท้ายนะครับบวกกันก็จะได้18นั่นเองครับโจทย์ถามหาอะไรครับ หาลำดับเลขคณิตนี้นั่นเองครับดังนั้นนะครับเราก็เริ่มจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราก่อนนะครับ วิธีทำนะครับพจน์สัมพจน์เรียงกันครับก็ให้พจน์3พจน์นะครับเรียงกันคือ a ลบ d a a บวก d นะครับนักเรียนลองสังเกตนะครับว่าพจน์สัมพจน์ที่เรียงกันที่ครูเขียนนะครับเป็นลำดับเลขคณิตไหมครับ ที่ครูเขียนตรงนี้ก็คือเป็นลำดับเลขคณิตนั่นเองครับ เป็นลำดับเลขคณิตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เข้ากับเงื่อนไขของเขาแล้วแต่ทีนี้โจทย์กำหนดให้มานะครับว่า คูณกันได้120นะครับบวกกันได้18นะครับในที่นี้นะครับครูจะนำทั้ง3พจน์นะครับมาบวกกันก่อนนะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะครับว่าทำไมครูถึงนำทั้ง3พจน์มาบวกกันก่อนเพราะว่าถ้าเกิดครูแอบมองนะครับครูจะเห็นว่า a ลบ d นะครับบวก d แล้วก็บวก a บวก d นะครับเดี๋ยวลบ d นะครับกับบวก d ตรงเนี้ยพอบวกกันมันก็จะหักล้างกันหมดนะครับมันก็จะได้ a ออกมานั่นเองครับดังนั้นครูก็จะ จากโจทย์ จะได้ว่า นะครับ a ลบ d บวก a บวก a บวก d นะครับเท่ากับ18นำ3พจน์มาบวกกันนะครับซึ่งนักเรียนนำมาบวกกันนักเรียนจะได้เป็น 3a ครับเดี๋ยวลบ d กับบวก d เนี่ยจะหักหลังอาจจะหักล้างกันไม่ใช่หักหลังนะครับหักล้างกันเป็น0ไปนะครับก็จะเหลือเป็น 3a เท่ากับ18นะครับก็จะได้ a ออกมาเท่ากับ6นั่นเองครับได้ a แล้วนะครับ อีกเงื่อนไขหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้นั่นก็คือคูณกันนะครับพจน์สามพจน์นี้คูณกันได้120นั่นเองนะครับเราก็เขียนนะครับต่อนะครับและ นะครับ a ลบ d นะครับ คูณ a คูณ a บวก d นะครับ เท่ากับ120ครับ ซึ่งนักเรียนลองกลับไปคูณดูนะครับ a ลบ d คูณ a คูณ a บวก d นะครับก็จะได้ออกมาเป็น a ยกกำลัง3นะครับลบ a คูณ d ยกกำลัง2นะครับเท่ากับ120ครับแต่เรารู้ว่า a ของเราเท่ากับ6ใช่ไหมครับนักเรียนเห็นไหม a ของเรา เท่ากับ6นะ a ของเราเท่ากับ6เราก็แทนค่า a เท่ากับ6ลงไปครับ6กำลัง3ลบ 6d ยกกำลัง2เท่ากับ120ครับนักเรียนก็แก้สมการนะครับ6กำลัง3นะครับได้เป็น216ลบ 6d ยกกำลัง2เท่ากับ120ครับ แก้สมการนะครับก็จะได้ออกมาเป็น d กำลัง2เท่ากับ216ลบ120ส่วนด้วย6นะครับ d กำลัง2เลยมีค่าเท่ากับ16นะครับ เพราะฉะนั้น d เรา d เดียวก็เท่ากับบวกลบรูท16ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ บวกลบ4นั่นเองครับ ได้ d มาแล้วนะครับก็คือ d เท่ากับบวกลบ4นะครับดังนั้นนะครับ โจทย์ถามหาลำดับเลขคณิตนะครับ ลำดับ เลขคณิต คือ นะครับมีอยู่2คำตอบครับ1ถ้า d เท่ากับ4นะครับก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับ a ลบ d นะครับ a ลบ d ของเราก็คือ a คือ6 d คือ4 a ลบ d ก็คือ2ครับ a ก็คือ6ครับ ครูเขียน และอีกอันหนึ่งก็คือบวกไปนะครับก็จะกลายเป็น10นะครับ และลำดับที่2ครับถ้า d ของเราเท่ากับลบ4ครับ ถ้า d เท่ากับลบ4นะครับลำดับที่เราได้ก็คือ10 6แล้วก็2ครับมันจะเรียงสลับกันแบบนี้นั่นเองครับสำหรับตัวอย่างนี้ก็ไม่ยากนะครับนักเรียนลองกลับไปทบทวนได้อีกนะครับลองดูได้อีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันครับ ตัวอย่างต่อมานะครับถ้าลำดับนะครับ3ลบ x 2x 3x บวก3นะครับเป็นลำดับเลขคณิตแล้วนะครับจงหาค่า x ครับสำหรับในตัวอย่างนี้นะครับก็อยากให้นักเรียนนะครับได้ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับนักเรียนก็กดหยุดนะครับหลังจากนั้นนะครับค่อยกดเล่นต่อนะครับเพื่อที่มาดูเฉลยกันครับ ตัวอย่างนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับนักเรียนลองมาช่วยครูวิเคราะห์กันก่อนนะครับโจทย์กำหนดให้มาแล้วนะครับว่า3ลบ x 2x 3x บวก3นะครับทั้ง3พจน์นี้นะครับเรียงกันเป็นลำดับเลขคณิตนั่นเองครับจงหาค่า x ครับ โดยในโจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับเราจะใช้บทนิยามนะครับมาช่วยในการแก้ปัญหานั่นเองครับ นักเรียนจำบทนิยามได้ไหมครับ จากบทนิยาม ของลำดับ เลขคณิต จำได้ไหมครับ d ของเราก็คือผลต่างร่วมใช่ไหมครับผลต่างร่วมนะครับเกิดจาก an บวก1นะครับลบกับ an นั่นเองหรือลบด้วย an นั่นเองครับหรือนะครับถ้าเกิดครูเขียนให้เข้าใจง่ายๆก็คือ d นะครับสามารถหาได้จาก a 2ลบ a 1นะครับหรือเท่ากับ a 3ลบ a 2ครับหรือเท่ากับ a 4ลบ a 3แบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ครูจะตัดตอนนะครับเอาตรงนี้มา เอาตรงนี้มานะครับช่วยในการ หาคำตอบในข้อนี้ครูจะตัดแค่ท่อนคือ d นะครับที่หาได้จาก a 2ลบ a 1นะครับซึ่งจะเท่ากับ d เดียวกันก็คือ a 3ลบ a 2นั่นเองครับเนื่องจากว่าเรามีพจน์ที่1พจน์ที่2และพจน์ที่3นั่นเองครับจากนั้นนะครับนักเรียนก็จะได้นะครับ a 2ลบ a 1ครับ a 2คือ x ลบ a 1ของเราก็คือ3ลบ x นั่นเอง นะครับซึ่งจะเท่ากับ a 3นะครับก็คือ 3x บวก3นะครับลบ a 2ก็คือ 2x ครับ นักเรียนก็เปิดวงเล็บครับในฝั่งซ้ายนะครับ 2x ลบ3บวก x นะครับเท่ากับ 3x บวก3ลบ 2x ไม่ยากเลยนะครับแก้สมการง่ายๆนะครับ 2x บวก x ก็เป็น 3x ลบ3นะครับเท่ากับ 3x ลบ 2x ก็เหลือ x บวก3ครับนำตัวแปร x นะครับหรือพจน์ที่มี x นะครับไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับและนำตัวเลขนะครับมาอยู่ฝั่งขวานะครับก็จะกลายเป็น 3x ลบ x เท่ากับ3บวก3นั่นเองนะครับออกมาก็จะเหลือ 2x เท่ากับ6เพราะนั้น x เดียวนะครับก็เลยมีค่าเท่ากับ3นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็ได้แล้วครับมีค่านะครับ x ของเรามีค่าเท่ากับ3นั่นเองครับไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ ตัวอย่างต่อมาครับไม้กอง1วันซ้อนกันเป็นชั้นๆแต่ละชั้นมีไม้มากกว่าชั้นที่อยู่ถัดไป3ท่อนชั้นล่างสุดมี376ท่อนรวมทั้งหมด100ชั้นจงหาว่าชั้นบนสุดมีไม้กี่ท่อนนะครับ สำหรับในตัวอย่างนี้นะครับก็เหมือนเช่นเคยครับให้นักเรียนกดหยุดนะครับเพื่อที่ จะทำด้วยตัวเองก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับค่อยกดเล่นต่อนะครับมาดูเฉลยกันครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันดีกว่านะครับตัวอย่างนี้นะครับไม้กองหนึ่งนะครับวางซ้อนกันเป็นชั้นๆใช่ไหมครับแต่ละชั้นนะครับมีไม้มากกว่าชั้นที่อยู่ถัดไป3ท่อนนะครับแสดงว่าจากตรงนี้นะครับนักเรียนคิดว่าชั้นล่างหรือชั้นบนนะครับจะมีไม้มากกว่านะครับคำตอบก็คือต้องเป็นชั้นล่างใช่ไหมครับชั้นล่างเนี่ยจะมีน้อยกว่าชั้นบนเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นชั้นล่างนะครับจะต้องมากกว่าชั้นบนนะครับอยู่3ท่อนนั่นเองครับเขากำหนดให้ครับว่าชั้นล่างสุดนะครับมี376ท่อนนะครับอันนี้คือชั้นล่างสุดนะครับรวมแล้วนะครับรวมทั้งหมดแล้วจะมี100ชั้น นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มาครับคำถามคือชั้นบนสุดนะครับมีทั้งหมดกี่ท่อนนะครับ ชั้นบนสุดแสดงว่าถ้าเกิดเราให้ชั้นล่างสุดนะครับเป็น A1 นะครับแสดงว่าชั้นบนสุดนะครับสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยก็คือ A100 ใช่ไหมนะครับเพราะมันมีทั้งหมด100ชั้นนั่นเองครับดังนั้นข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับเราก็เริ่มต้นจากนะครับจากโจทย์นะครับ วิธีทำ นะครับจากโจทย์ นะครับจะได้ ชั้นล่างสุด อันนี้เราให้เป็น A1 นะครับเท่ากับ376ครับ แล้วก็อะไรครับกำหนดให้นะครับ มีทั้งหมดนะครับ100ชั้นแสดงว่า n ของเราเท่ากับ100นั่นเองครับและ d ของเราครับ d ก็คือผลต่างของท่อนไม้ในแต่ละชั้นนะครับคือชั้นล่างพอชั้น A2 ไปก็ต้องเป็นไงครับลดลง d ของเราคือ -3 ครับเพราะว่ามันจะต้องลดลงไปเรื่อยๆนะครับลดลงอย่าลืมนะ d ไม่ใช่3นะครับมันลดลงไปเรื่อยๆ d ของเราจะต้องติดลบนั่นเองครับ นะครับ โจทย์ถามหา A 100ครับ เพราะนั้นจากสูตร AN เท่ากับ A1 บวก n ลบ 1d ครับ โจทย์ถามหา A 100ครับก็เท่ากับ A1 บวกกี่ d ครับ 99d ครับ เรารู้อะไรบ้างเรารู้ A1 ครับเราแทนค่าไปคือ376ครับบวกกับเรารู้อะไรครับ d ครับ d คือลบ3ครับเพราะนั้น9คูณกับลบ3ครับก็จะเป็น376ครับ บวกกับลบเท่าไหร่ครับ บวกกับ99คูณกับลบ3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนคิดออกไหมครับ99นะครับคูณกับลบ3ก็ได้ออกมาเป็นลบ297ครับบวกกันออกมานะครับก็จะได้เท่ากับ79ครับ เพราะนั้นสรุปได้แล้วครับว่า ท่อนไม้ชั้นบนสุดนะครับก็จะมีทั้งหมด79ท่อนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็สรุปได้แล้วนะครับว่าชั้นบนสุด มีทั้งหมด79ท่อนนั่นเองครับจบแล้วครับสำหรับข้อนี้ ไม่ยากเลยนะครับ สุดท้ายก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับก็ขอมอบหมายนะครับแบบฝึกหัดนะครับ 1.1.2 ข้อ 5 และข้อ 6 นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของนักเรียนนะครับในการที่จะกลับไปฝึกฝนกันนะครับนักเรียนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับส่งใน Classroom ของเราด้วยนั่นเองนะครับถ้านักเรียนมีคำถามใดๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนสามารถถามนะครับได้โดยตรงนะครับในรายส่วนตัวนะครับหรือใน Classroom ก็ได้นะครับครูยินดีที่จะตอบทุกคำถามเลยนะครับอย่าลืมนะครับกลับไปฝึกฝนแล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านครูด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ